สวัสดีครับผมบอยครับบอยอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับรถที่บอยจะนำมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับเป็น Ford Everest ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับที่ ทำขึ้นมาใหม่ในปีปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับก็จะถูก ตกแต่งแล้วก็เพิ่มเติมนะครับอุปกรณ์นะครับบางส่วนนะครับเดี๋ยวบอยพามาชมนะครับว่าเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วก็ตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับเกียร์สิบ สปีดนะครับปกติแล้วเนี่ยตัวอักษร Everest ตรงฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้ลูกค้า request มาเป็นขอสีดำนะครับวันนี้ก็บอยก็ทำการเปลี่ยนให้นะครับเป็นสีดำเงานะครับผมกระจังหน้านะครับปกติจะเป็นลายตะข่ายนะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นทรงรังผึ้งนะครับแล้วก็จะมีม้ามัสแตงนะครับโครเมียมนะครับอยู่ตรงกลางมีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับ ที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนไปนะครับจากเดิมนะครับตัวของกันชนด้านหน้านะครับปกติแล้วเนี่ยตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็น สีบรอนซ์เงินนะครับก็จะถูกทำสีใหม่นะครับเป็นสี ดำเงานะครับ เพื่อที่จะให้ตัดกับตัวของกระจังหน้านะครับแล้วก็ชุดแต่งรอบคันนะครับตัวของ กันชนหน้าเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์อยู่หกจุดนะครับตัวนี้ก็จะมีระบบช่วยจอดเทียบข้างอัตโนมัติด้วยนะครับผม ตัวของไฟหน้านะครับไฟหน้าเองนะครับที่บอยเพิ่มก็จะมีตัวในส่วนของ ครอบไฟหน้านะครับแล้วก็เป็นไฟ หน้าเป็นแบบไบ แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งไฟสูงไฟต่ำเลยนะครับผม ในส่วนของด้านข้างเองนะครับคิ้วล้อนะครับก็จะถูกตกแต่งเพิ่มนะครับเป็นคิ้วล้อขนาดสามนิ้วนะครับแบบเรียบนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับเพื่อให้ match กับชุดแต่งทั้งหมดที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับผม แล้วก็ ด้านข้างนะครับตัวของแก้มข้างนะครับก็ตัวนี้นะครับก็ครอบเป็นสีดำเงานะครับปกติจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวของรถ เอเวอเรสต์เองเนี่ยก็จะมีบันไดข้างขนาดใหญ่พร้อมกับตัวชายสแตนเลสนะครับมาให้นะครับตัวล้อก็จะเป็นล้อขนาดยี่สิบนิ้วนะครับของ Ford เองนะครับตัวนี้ ก็ ค่อนข้างที่จะให้แม็กล้อใหญ่มาเลยนะครับตัวของด้านบนเองนะครับก็จะมีสติกเกอร์ที่บอย wrap หลังคาเพิ่มให้นะครับเป็นสติกเกอร์สติกเกอร์ดำด้านนะครับ ครึ่งบนนะครับแล้วก็ติดฟิล์มเซรามิกให้นะครับความเข้มก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับผม แล้วก็บอยก็ยังทำเอ่อเรียกว่าติดตัวกันสาดนะครับสี่ชิ้นให้ลูกค้านะครับมือเปิดเองนะครับก็จะเป็นมือเปิดสีดำเงานะครับแล้วก็พร้อมเบ้ากันรอยนะครับตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังก็ใส่ตัวครอบของฝาถังน้ำมันให้นะครับเป็นสีดำเงานะครับถ้าลูกค้าดูจากมุมกว้างเนี่ยก็คือจะ match กับ match กันทั้งหมดทั้งคันนะครับเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับ ตัดกับสีขาวด้วยค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับตัวนี้เป็นไฟท้าย จี แอล ซี นะครับผมเป็น แอล อี ดี นะครับก็จะวิ่งเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะวิ่งอย่างที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับตัวนี้จะเป็นโคมสีดำนะครับ อันนี้เปิดไฟหรี่กับไฟเลี้ยวไว้นะครับ แล้วก็จะมีทำเพิ่มก็จะเป็นคาดท้ายนะครับคาดท้ายไฟคาดไฟท้าย แอล อี ดี เวลาเบรกก็จะเป็นสีแดงนะครับเข้าเกียร์หลังก็จะเป็นสีขาวนะครับผม ส่วนกันชนท้ายเองนะครับก็ทำสีดำเงาเพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่าพิเศษก็คือเปลี่ยนเป็นไฟตัดหมอกเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับอันนี้คือถ้าเปิดไฟหรี่จะเป็นขอบ ขึ้นนะครับถ้าเปิดไฟ ตัดหมอกหลังเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับสี่จุดนะครับผมตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องมองหลังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับกล้องก็ถูกฝังไว้ที่ใต้ของชาย คิ้วด้านล่างนะครับตัวนี้ ตัวของ Everest นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้นะครับก็ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์สิบ speed ที่บอยแจ้งไปนะครับส่วนระบบ ของขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนนนะครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับผม ด้านในก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมแล้วก็จะมี scuff plate นะครับที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็น scuff plate แบบมีไฟนะครับแต่บอยเพิ่ม scuff plate ตรงชายบันไดเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยนะครับเป็นพวงไฟฟ้านะครับหุ้มหนังมี cruise control แบบรักษาระยะห่างนะครับมาให้นะครับตัว พวงมาลัยนะครับก็จะมี multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะครับสามารถที่จะรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับไม่ต้องละสายตาที่หน้าจอเลยนะครับส่วนหน้าจอเองนะครับก็จะสามารถที่จะโทรออกฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าให้อัตโนมัติในกรณีที่รถเราเกิดอุบัติเหตุนะครับผม แอร์ก็จะเป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยนะครับ นี่ครับระบบเกียร์ก็อย่างที่บอยบอกนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ตามสภาพถนนที่ที่อุปสรรคต่างๆนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็ยังมีตัวของสลูปด้วยนะครับผม เรียกว่าราคานี้นะครับจัดให้ครบครันเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถ Everest นะครับ ใช้งานนะครับก็สามารถที่โทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับเบอร์บอยก็ศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์ บอยก็ sirimongkol นะครับถ้า ลูกค้านะครับที่รับชมใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอยนะครับส่วนวันนี้ครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้บอย ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ